สวัสดีค่ะ วันนี้น้องฟิล์มนะคะ มาถ่ายคลิปคนเดียว เพราะว่าพี่ฟิล์มไม่อยู่ พี่ฟิล์มไปประชุมผู้ปกครอง น้องฟิล์มนะคะ อยากรีวิวของเล่นอันนี้มากๆเลย นั่นก็คือกระปุกออมสินตู้เซฟน่ารักมากๆเลย สามารถใส่ตังค์ได้จริงด้วยนะ ใส่เหรียญก็ได้ใส่แบงก์ก็ได้นะ มาแกะกันเลยค่ะ น้องฟิวจะแกะแล้วนะคะ ทางแกะก็อยู่ข้างหลังมันจะมีตรงนี้นะ ก็แกะออกไปเลยจึ๊กก็ดึงตรงนี้ขึ้น เปิดออกมา ยังไม่หมด ออกมาซะดีๆ เย้ได้แล้ว สีชมพูหวานแหวว จะเป็นแบบนี้นะ ต้องใส่ฐานตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ ใส่ฐานข้างหลัง นี่ตรงนี้แบบหมุนได้ด้วย แต่ต้องใส่รหัสก่อน ถ้าไม่มีฐานก็กดไม่ได้ บีบไม่ได้ด้วยน้องฟิวก็มีฐาน ให้ทำข้างหลัง ตรงนี้ น้องฟิวนะคะแกะออกมาแล้ว เขาต้องให้ฐานใส่ฐาน3ก้อน 3ก้อน ตรงฐานนะคะ ก็จะมีบวกกับลบ ตรงนี้ก็จะมีบวกกับลบ ถ้าบวกกับลบตรงเนี้ยมันจะใส่ไปตรงไหนมันก็จะใส่ตามตรงนี้ไป จะได้เข้าได้ ตรงแบนๆนะคะ ก็ใส่ไปตรงสปริง เนี่ยมันง่ายมาก เพื่อนๆถ้าใส่ถ่านเสร็จแล้วก็ เอาฝาปิดด้วยนะ แล้วก็ไขให้แน่นเงียบ นี่ใช้ได้แล้ว อู้ อันนี้นะคะคือตู้เซฟของฟิวสีชมพูหวานแหววเลย พอแกะออกมานะคะ จะกดอะไรไม่ได้เลย ต้องตั้งรหัสตู้เซฟก่อน ต้องกดรหัส แต่ห้ามกดชี้ตัวนะ ไม่งั้นมันจะพูดเขาว่า no ก็มีไฟแดงๆอยู่ตรงนี้ ถ้าจะเปิดนะคะ ก็ต้องกด04ตัว เห็นไหม ก็จะมีสีเขียวอยู่ตรงนี้แล้วก็เปิด เอส อ้าวอยู่ตรงนี้ <laughs> อ๋อ เป็นตู้เสียง <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นข้างในที่ใส่แบงค์ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่เหรียญของข้างใน อะไร อะไรคะ เงียบ ไหมแล้วก็เปิดไม่ได้ ก็เลยก็ต้องใส่แบงค์ก่อน แบงค์20 อุ้ย ลองกดก่อนมีไหม รออันนี้ก่อน20โอ้ พอเปิดออกมาปุ๊บสามารถเดาตังได้ ต่อไปเอาเหรียญมั่งเก็บคืนโอ้ยอย่าไข่อย่าไข่ <laughs> นี่นะคะคือกระปุกออมสินของน้องฟิวเป็นตู้เซฟนี่ก็เป็นกระปุกออมสินรูปหมูที่มันเต็มแล้วหนักมากๆมีเหรียญอะ น้องฟิวนะคะจะย้ายจากอันนี้ไปอยู่ตรงนี้เพราะอันนี้มันเยอะแล้วหนักมากๆอะ ตู้เซฟอันนี้นะคะสามารถเปลี่ยนรหัสได้ ตามที่เราต้องการเลยแค่กด ตรงนี้แล้วก็กดรหัสเสร็จปุ๊บ กดรหัสได้แค่4ตัวนะพอกดเสร็จปุ๊บแล้วก็กดอันนี้ น้องฟิวอยากลองมั่งละ น้องฟิวนะคะไม่กล้าเปลี่ยนเพราะว่าไม่งั้น รหัสล็อกแน่ แล้วก็เปิดตู้เซฟไม่ได้เลยตังที่เราในนี้ก็หายหมด ก็จะใส่เข้าไปไม่ได้เอาออกมาไม่ได้ น้องฟิวนะคะจะย้ายจากอันนี้มาใส่ในนี้ น้องฟิวนะคะจะเอาตังทั้งหมดเนี่ยมาใส่ในตู้เซฟของน้องฟิวเอาเหรียญก่อนได้ไหม ไม่มีอะไรอย่างไรก็ไม่เป็นไร แบงค์มั่ง เหมือนแบบ อะไรเนี่ยตู้ ATM อ่ะเคยเห็นไหมแบบเอาหยอดตังปุ๊บมันจะเอถ้าใครเคยเห็นเหมือนแน่ เครื่องนะคะเขาจะดูดไปเองอย่างอัตโนมัติต้องทำให้ตรงๆก่อนไม่งั้นจะเข้าไปไม่ได้ ชอบตอนเนี้ยเสียงมันแบบเอ เกือบดูดนิ้ว โอ้ย น่ากลัว ในหมดแล้วนะคะน้องฟิวจะหยอดเหรียญให้หมดเลยเยอะมาก รหัสนะคะน้องฟิวจะไม่บอกใครเลยก็คือ0 4 ตัว นี่นะคะตู้เซฟของน้องฟิวน้องฟิวชอบมากเลยติดตามฟิล์มฟิวได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ห้ามขโมยตังค์น้องฟิวนะ เก็บมานานมาก